ก็ตอนนี้นะคะก็คือเอาเหล็กออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคือรู้สึกว่าแบบส่องกระจกแล้วมีความสุขมาก เพราะว่าฟันคือเรียงตัวกันสวยมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ชอบฟันตัวเองมากค่ะ อยากยิ้มตลอดเลย ตอนแรกก็นึกว่าคุณหมอจะให้มาอีกสองรอบ เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วคุณหมอนัดไว้ว่าแบบอาจจะมีอีกสองรอบ แต่ว่าเหมือนกับครั้งนี้คุณหมอเห็นว่าฟันเรียงตัวกันสวยแล้วก็เลยได้ถอดในวีคนี้เลยค่ะ ก็คือเร็วค่ะ <laughs> เร็วมากๆ แล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้านะคะ ก็ทำเป็นตัวเอ่อทำรีเทนเนอร์ไว้ค่ะ ก็คือครั้งนี้ก็คือเหมือนพิมพ์รูปปากอะค่ะ แล้วก็ครั้งหน้าก็จะมาเอารีเทนเนอร์กับคุณหมอค่ะใส่สำหรับคนที่สนใจนะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะโบบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าส่วนตัวโบเองโบเคยจัดแบบปกติ แล้วก็ได้มาจัดแบบ fastbraces จะบอกว่าเร็วมากๆ เพราะว่าจัดแบบปกติโบใช้เวลาแบบ เป็นหลายปีอะกว่าจะได้ถอด แต่อันเนี้ยคือหกเดือนแล้วโบก็ได้ถอดเลย เอ้ยไม่ถึงหกเดือนห้าเดือน แล้วก็ติดช่วงโควิดอีกต่างหาก คือถ้าเกิดไม่ติดช่วงโควิดอาจจะได้ถอดเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆค่ะ เพราะว่ารวดเร็วทันใจมากๆค่ะ ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามที่คลินิกได้นะคะสำหรับโบโบทำที่ All dent สีลมนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถสอบถามในเพจหรือว่าใน ไอ จี ได้นะคะ ที่ Fastbraces Thailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ